Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบเอาหนังสือเล่มหนึ่งเนาะที่อ่านจบมาสักพักละ แต่ว่าเพิ่งมารีวิวสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ชื่อหนังสือคือ The Let Them Theory เขียนโดยคุณเมล โรบินส์นะครับ อ่านแล้วก็ได้ข้อคิดมาทั้งหมด 21 ข้ออยากนำมาฝากนะครับ Let them แปลว่าปล่อยเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงการ ปล่อย นะครับ ปล่อยยังไงมาดูข้อคิดกัน ข้อ 1 การกระทำเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว คนชอบคิดนะว่าโหฉันต้องการ big event ต้องแบบมีจุดเปลี่ยนชีวิตแบบไปโดยสิ้นเชิง ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเป็นแบบนั้นนะ ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการกระทำอะไรแค่ครั้งเดียว น้อยครั้งที่จะเป็นแบบนั้น มันจะมีเหมือนกันการตัดสินใจบางครั้งที่มันเปลี่ยนชีวิตไปโดยสิ้นเชิงมันมีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ เอาสุขภาพเนาะสุขภาพเราแข็งแรงเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายวิ่งมาราธอนสำเร็จ ในวันนั้นวันเดียวหลังจากนั้นเราแข็งแรงไปตลอดไม่ใช่ มันเกิดจากการดูแลรักษาร่างกาย ออกกำลังกายทุกวัน นอนหลับดีทุกวัน กินอาหารมีประโยชน์ทุกวัน มันเล็กน้อยนะ แต่ละวันมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากอะแต่มันสม่ำเสมอ เปลี่ยนชีวิตได้จริงนะครับ ข้อ 2 อย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ นี่ concept ของ Let Them เลย ที่เราเป็นทุกข์อยู่ปัจจุบันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราไปพยายามจะเปลี่ยนสิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้ครับ เอาจริงเอาเรื่องไหนอะ เราเนี่ยเราอยากให้คนนั้นรักเรา แต่เขาไม่รัก เพราะอะไร เพราะว่าเรา control เขาไม่ได้ไง แล้วเราไปเสียเวลาเพื่อทำในสิ่งที่มัน control ไม่ได้ เยอะเกินไปอ่ะ มันก็เลยทำให้เราเครียด เศร้า เซ็ง ถูกไหม ข้อ 3 ครับ เวลาเราปล่อยเขา let them คือปล่อยเขาเนี่ย เราจะรู้สึกเหนือกว่าครับ ไม่ต้องการการควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อะอย่างสมมุติเรื่องแฟนนะ เราทำในสิ่งที่เราทำได้ เช่น เราทำดีกับเขา เราศึกษาว่าเขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แล้วเราก็ทำสิ่งที่เขาชอบ หลีกเลี่ยงทำสิ่งที่เขาไม่ชอบ อันนี้คือสิ่งที่เรา control ได้ แต่สิ่งที่เรา control ไม่ได้คือความรู้สึกที่เขาจะมีกับเรา เราจะทำดีทุกอย่าง แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเป็นสูตรสำเร็จเนาะว่าเราทำ1 2 3 4เขาต้องรักเราเสมอ มันไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้แบบนั้น เพราะนั้นที่เหลือคือต้องปล่อยเขา ปล่อยเขาก็คือ แล้วแต่เลย คือเราทำดีที่สุดแล้วแหละ ถ้าเขารักเราก็ดีใจ ถ้าไม่รักเราก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่าเราทำดีที่สุดก็สุดท้ายก็ทำได้แค่นี้แหละ เพราะนั้นเรารู้สึกคำว่าเหนือกว่าไม่ได้แปลว่าเราเก่งกว่าหล่อกว่าสวยกว่าเนาะ เหนือกว่าแปลว่า คือเราไม่จำเป็นต้องไป รอ ทำยังไงทำให้เขาเปลี่ยนใจคือเราเปลี่ยนไม่ได้ไงเราทำเท่าที่เราทำได้แล้วไง เพราะเรา let go let them let them let them คือแบบปล่อยปล่อยแล้วล่ะ ที่เหลือคือแล้วแต่เขาจะคิดละ คราวนี้บางคนบอกปล่อยอย่างเดียวได้ไง หนังสือมันไม่ได้มีแค่ let them นะ มันมี let me ด้วยแปลว่าอะไร ข้อ 4 ครับ นอกจากปล่อยเขาแล้วยังต้องให้ฉัน คือกลับมาโฟกัสสิ่งที่เราทำได้ คือบางคนบอกว่า อ๋อ มันคือปล่อยวางแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเหรออ่ะเรื่องเรียนก็ได้ จะสอบ อ๋อ let them คือก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเหรอไม่เอาอ่านหนังสือแล้วแต่แล้วแต่อาจารย์อย่างนี้ไม่ใช่ มันต้อง let me let me คือโฟกัสสิ่งที่เราทำได้ ก่อนสอบเราทำอะไรได้มั่งครับ อ่านหนังสือครับ ติวหนังสือกับเพื่อนครับ ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราจะสอบครับ ทำเต็มที่ที่เราทำได้ครับ อันนี้คือ let me แต่พอคุณสอบไปเสร็จแล้วทำเต็มที่แล้วเรียบร้อย มันจะผิดจะถูกคะแนนจะได้เท่าไหร่เกรดจะเท่าไหร่ let them ปล่อยอาจารย์เขา บางทีเราอาจจะคิดว่าเราทำได้ แต่ว่าสุดท้ายเราอาจจะเข้าใจผิด ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราทำเต็มที่แล้ว หรืออาจารย์อาจจะโหดมากให้เกรดไม่ได้อย่างที่เราอยากได้ let them คือจะไปเครียดก็ไม่มีประโยชน์เอาจริง ทำไมนะนอนไม่หลับเลยเนี่ย สอบแล้วก็กลัวไม่ได้เกรด A ไม่ต้องคิดแล้ว ตอนนั้นมันคือต้อง let them เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน control ของเรา ที่อยู่ใน control ของเราเราทำหมดแล้ว ข้อ 5 ครับ การใช้ทฤษฎีปล่อยเขาเนี่ยจะทำให้เราสามารถจัดการความเครียด เลิกกลัวความคิดเห็นของคนอื่น จัดการกับปฏิกิริยาทางอารมณ์ของคนอื่นได้ และเลิกที่จะเปรียบเทียบคนอื่น คือเวลาปล่อยเขาเนี่ยคือเราทำเต็มที่เรา let me แล้วนะเรียบร้อยเนี่ย มันจะไม่เครียดครับ หรือความเครียดมันจะน้อยครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับ ต่อให้เครียดมันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ครับ มันอย่างสอบเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องไปเครียดเลยนะครับ จริงๆอาจารย์กลัวตกกลัวแล้วมันจะทำให้เกรดมันดีขึ้นไหมล่ะ ถ้าก่อนสอบช่วย เพราะว่าเราจะได้อ่านหนังสือเยอะๆ แต่พอหลังสอบแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับ ตอนนั้นไม่ต้องกลัวแล้วครับ จบแล้วครับ ถ้ามันจะตกมันคือตกไม่ว่าเราจะกลัวไม่กลัว เครียดไม่เครียดมันตกเหมือนกัน แล้วจะเครียดทำไมครับ เลิกกลัวความคิดของคนอื่น ผมยกมือนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นนะแบบทำอันนี้เดี๋ยวกลัวคนนั้นว่าคนนี้ว่า เราห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ครับ เราห้ามปากคนอื่นก็ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย let them ครับถ้าคอนเทนต์นี้คุณไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็พูดอยู่ในพอดแคสต์ผมเสมอว่าถ้าไม่ชอบข้ามไปครับ หรือบางคนก็ไม่ข้ามนะ บางคนเขาก็มาแบบมาแซะมาอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรครับจะส่วนน้อย จัดการปฏิกิริยาทางอารมณ์คนอื่นได้บางคนโกรธโอ้นู่นนี่นั่นมาด่ามาว่าเรา let them ครับก็ตามสบาย อย่างที่บอกนะเราทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเนาะคนนั้นเขารวยขึ้นอาจารย์เขารวยตั้งเยอะ แต่ก่อนเรียนไม่เก่งสู้เราไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้รวย let them ให้เขารวยไปดิ จริงๆ คุณควรดีใจเขาด้วยซ้ำนะเพื่อนรวยอะ่ะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเขา ข้อ 6 ครับ ยิ่งเราปล่อยให้ผู้อื่นใช้ชีวิตของตัวเองมากเท่าไหร่ ชีวิตเราจะยิ่งดีมากเท่านั้น เพราะเราจะไม่เครียดไง ถ้าคุณพยายามคุณลองนึกภาพใครก็ได้นะ คุณลองพยายาม control ชีวิตคนคนหนึ่งดิ ชีวิตคุณเนี่ยจะไม่มีความสุขหรอก เอาลูกก็ได้อะ ลูกต้องเรียนอย่างนี้ ลูกต้องกลับบ้านตรงนี้ ลูกต้องทำการบ้านเวลานี้ ลูกต้องอาบน้ำตอนนี้ ลูกต้องกินอาหารแบบนี้ คุณใส่คำนี้ไปเรื่อยๆดิ คุณเชื่อไหมชีวิตคุณไม่มีความสุขหรอก เพราะว่าลูกเขาก็เป็นมนุษย์ เขาก็มีความคิด เขาก็มีจิตใจ แล้วเขาบางทีเขาก็ไม่อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำ อยากให้เขาทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปล่อยเขามีชีวิตเขาครับ อ้าวอาจารย์ไม่ให้สอนเหรอสอนดิ let me คือสอน แต่สอนเสร็จแล้วอ่ะต้อง let them เขาฟังแล้วแล้วยังไงอ่ะ ถ้าเขาคิดว่ามันใช่เขาก็ทำครับ ถ้าไม่ใช่ต่อให้คุณสอนอีก 20 รอบเขาก็ไม่ทำครับ คุณไปหาวิธีอื่นก็ได้นะแต่ไม่ได้อาจารย์ต้องให้เขาทำคุณก็ไปหาวิธีมา แต่ว่าสุดท้ายอ่ะคุณ control ชีวิตใครไม่ได้หรอก เอาจริง ๆ เป็นแบบนั้นจริง โหมันฟังแล้วหมดหวังนะลูกเราแย่แน่ไม่ครับ จริง ๆ แล้วถ้าคุณเป็นคนดีนะ อันนี้ผมเพิ่มให้นะ การสอนที่ดีที่สุดคือการทำตัวเองเป็นตัวอย่าง ลูกเรามีแนวโน้มจะเป็นเหมือนเราอยู่แล้วครับ ถ้าคุณเป็นคนดี คุณพูดจาดี คุณดูแลสุขภาพร่างกายดี คุณทำอะไรที่มันดีอ่ะลูกเรามีโอกาสที่จะทำเหมือนคุณเยอะมากครับ เพราะเขาอยู่กับคุณนานมากครับ ข้อ 7 ครับ เราห้ามความคิดเห็นคนอื่นไม่ได้ครับ สิ่งที่เราทำคือปล่อยให้เขาคิดตามสบายครับ เอาจริงๆนะ ตอนนี้ผมก็ let them อยู่เยอะเลยนะครับ คือผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นดราม่าแล้วจะมีถูกทัวร์ลงมาด่าเยอะแยะมากมาย ไม่ค่อยมี แต่ถึงมีก็แล้วแต่ครับ ผมก็บอกแล้วว่าผมก็พยายามนะ ผมก็มีเจตนาผมดีอยู่แล้วแหละ ทั้งหมดทั้งปวงที่ผมพูดเนี่ย ผมก็อยากเล่าหนังสือที่ผมอ่าน แล้วผมคิดว่าหนังสือพวกนี้ก็มีประโยชน์ แต่มันก็มีบางคนที่ไม่ชอบด้วยเหตุผลไหนก็ไม่รู้ น้อยน้อยนะครับ น้อยคนไม่ได้เยอะหรอก ก็ไม่ชอบก็ข้ามไป แค่นั้นเอง หรือบางคนบอกไม่ข้ามจะด่าก็แล้วแต่ก็ let them ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ข้อ 8 จงตัดสินใจในแบบที่ทำให้ตัวเราภูมิใจ คุณตัดสินใจไปแล้ว แล้วคุณไม่รู้สึกว่าไม่น่าเลยฉัน ตัดสินใจไปแล้วมันเบียดเบียนตัวเอง ตัดสินใจไปแล้วแบบฉันไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ดี ตัดสินใจไปแล้วดีใจที่เราได้ทำจริงๆผม เอาเป็นว่าจะพูดรายละเอียดมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งยาวเฟื้อย มีหลายๆอย่างเนอะที่ผมตัดสินใจทำแล้วผมภูมิใจในเรื่องนั้นหลายๆเรื่องเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่า อย่างที่บอกอ่ะเรื่องเป็นเรื่องเล่าก็จะคงเป็นเรื่องรายละเอียดยาวยืดอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าจริงๆนะเราตัดสินใจอีกแบบนึงก็ไม่มีใครว่าเราหรอกแต่ว่าเราไม่ภูมิใจในตัวเองอ่ะเราเลือกในสิ่งที่เราภูมิใจแล้วจริงๆเราภูมิใจจริงๆนะครับ ข้อ9ครับยอมรับว่าชีวิตไม่ยุติธรรมบางคนบอก ชีวิตไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมถ้าคุณยอมรับว่ามันไม่ยุติธรรมคุณจะรู้สึกดีขึ้นครับจริงแล้วมันไม่ยุติธรรมหรอก เนี่ยผมขยันตั้งนาน ทำไมผมไม่ได้โปรโมทไอ้คนนั้นไม่ขยันไม่ได้โปรโมทชีวิตไม่ยุติธรรม ใช่ exactly <laughs> ถ้าพูดภาษาอังกฤษคือ exactly ใช่เลยชีวิตไม่ยุติธรรมถ้าคุณเข้าใจแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ยุติธรรมแล้วเราจะแบบไม่ทำอะไรนะ เราก็ไปอยู่ในที่ที่มันใช่ก็แล้วกันถ้าเกิดอยู่ที่นี่ขยันแล้วมันไม่ work ทำงานดีแล้วหัวหน้าไม่เห็นก็เปลี่ยนที่เนี่ยอันนี้ let me นะแต่ไปบังคับหัวหน้าไม่ได้ต้อง let them นะครับ ข้อ10แทนที่จะเปรียบเทียบแล้วเราทรมานให้เราเปรียบเทียบเพื่อเป็นครูครับ คือเปรียบเทียบได้นะเขาไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบรู้สึกว่าแย่จังเลยทำไมฉันแย่อย่างนี้ทำไมคนนี้มันดีกว่าฉันอิจฉาจังเลยไม่ดีหรอก เปรียบเทียบเพื่อเรียนรู้จากเขาเฮ้ย ตั้งแต่ก่อนมันไม่เก่งเดี๋ยวนี้มันเก่งทำไงถึงเก่งวะนี่คือการเปรียบเทียบเป็นครู11ครับยิ่งเราปล่อยให้คนอื่นเป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่ครับความสัมพันธ์ของเรากับคนนั้นจะดีขึ้นมากเท่านั้น เหมือนกับคอนเซปต์เมื่อกี้คือคุณปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเนี่ยเขาจะมีความสุข คนเราเนี่ยเวลาเป็นตัวของตัวเองนะ มันไม่ต้องฝืนเลยสักนิดเดียว ผมไม่ต้องเอาพูดยกตัวอย่างแบบเร็วๆเลยนะคู่ชีวิตเลยอะ ผมอะสามารถเป็นผมได้เกือบจะ 100% เลย เวลาผมอยู่กับภรรยาผม เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ผมกับภรรยาจะดีมากเลย เหมือนกันภรรยาผมไม่ต้องเสแสร้งอะไรแทบจะไม่ต้องทำอะไรที่แบบไม่เป็นตัวของตัวเขาเลย เขาก็ happy เวลาอยู่กับผมเพราะว่าอะไรเขาแสดงตัวตนของเขาได้ผมก็แสดงตัวตนของผมได้แน่นอนชีวิตคู่อ่ะมันจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องปรับตัว เฮ้ยอันนี้เราไม่ชอบแต่ภรรยาเราชอบเราอาจจะต้องทำบ้าง แต่ไม่ใช่ปรับแบบเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะถ้าคุณอยู่แบบนั้นนะคุณไม่มีความสุขหรอก คุณแบบ คือมันไม่ต้องเป็น100หรือ0เอางี้ดีกว่า คือสมมุตินะ เราปรับตัวนิดนึงใช่เราอาจจะไม่เคยทำเรื่องนี้ แต่มันไม่ได้แบบ เปลี่ยนแก่นของความเป็นตัวตนเราไปอ่ะสมมุติผม introvert เงี้ย ผมไม่ต้องแบบว่า ต้องแบบไปปาร์ตี้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกระยะยาวไม่ได้หรอกเพราะผมไม่ชอบ เพราะนั้นเนี่ย ปล่อยให้แต่ละคนเป็นตัวของตัวเขาเองครับ แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น 12 ครับ มิตรภาพที่ดีขึ้นเกิดจากความใกล้ชิดจังหวะเวลาและพลังงานสามเรื่องเนาะ เราอยากมีเพื่อนสนิทมันต้องอยู่ใกล้กัน เจอกันบ่อย ไม่งั้นไม่เรียกเพื่อนสนิทหรอก จังหวะเวลาก็ใช่นะครับ คือบางทีเนี่ยมันไม่ใช่เวลาเวลามันผิดจังหวะเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นมิตรภาพที่ดีก็ได้ แล้วก็พลังงาน เรามีพลังงานส่งพลังงานบวก เข้าหากันหรือเปล่านะครับ ข้อ 13 อยากมีเพื่อนให้รู้จักกล่าวชมคนอื่น อยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่คนนั้นสนใจ ยิ้มและทักทายทุกคนทำสิ่งนี้โดยไม่ต้องคาดหวัง สมมติเพื่อนที่ทำงาน คุณชมคนหน่อย เฮ้ยคุณทำงานเก่งมากนะสุดยอด หรือคุณรู้ว่าคนนี้เขาสนใจฟุตบอล คุณชวนคุยเรื่องฟุตบอลนี่อยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่คนนั้นสนใจ หรือคุณไม่เคยรู้จักฟุตบอลคุณถามเลยเอ้ยฟุตบอลนี่ เล่าให้ฟังหน่อย เชียร์ทีมอะไรทำไมถึงเชียร์ทีมนั้นโอ้โหคนเล่าเลยนะคนที่ชอบเรื่องนั้นนะ ยิ้มทักทายครับ พูดคุยครับ หน้าบึ้งเงี้ยใครจะอยากคุยกับคุณ แล้วอย่าไปคาดหวังนะว่าวันนี้ต้องให้เพื่อน5คน10คนไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังแบบนั้นหรือเราคุยกับเขาแล้วทำไมเขาไม่คุยกับเราอีก มันไม่ได้วัดกันแบบนั้น 14 นะครับ อยากสร้างชุมชนที่มีคนชอบอะไรเหมือนกันเนี่ย ให้เราลองมองหาอีเวนท์ที่เราสนใจ แล้วเสร็จแล้วนะ ไปเข้าอีเวนต์นั้นไปเข้าคอร์สนั้น สร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งไปคุยกับคนนั้นคนนี้ แล้วพอไปเจออีเวนต์ถัดไปนะ ชวนคนนั้นไปด้วย แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ ขยาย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 ขึ้นไปครับ จริงๆ ผมนึกถึง book club ผมนะอันเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ใช้วิธีนี้ทีเดียวแต่สมมตินะคนอยากทำ book club อยากทำ book club ชุมชนไงชอบอะไรเหมือนกันชอบหนังสือเหมือนกัน คุณไปเข้า book club ก่อนเลย พอคุณไปเข้า book club นะ คุณจะไปเจอเพื่อนใน book club แลกไลน์กันไว้ แลกเบอร์โทรกันไว้ พูดคุยกัน แล้วพอคุณไปเจอ book club อีกที่หนึ่งคุณชวนเพื่อนคนนี้ อาจจะไม่ใช่คนเดียวนะ2คน3คนเฮ้ยเราเจอ book club อีกที่หนึ่งไปด้วยกันไหม เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นกลุ่มที่ชอบ หนังสือเหมือนกันทำอะไรเดียวไปเข้า book club ด้วยกันเป็นแก๊งเดียวกันน่ะชุมชนแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ทำได้ แต่ของผมอะอีกแบบหนึ่งคือผมไป book club ก่อนเหมือนกัน ไปเจอคนรู้จักเหมือนกัน เสร็จแล้วผมไปทำ book club ของผมเองเลย แล้วก็ชวนคนรู้จักเข้ามา book club เลย 15 ครับ คนจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขารู้สึกอยากเปลี่ยนครับ คือถ้าเกิดเขาไม่รู้สึกอยากเปลี่ยนเนี่ย คนไม่เปลี่ยนนะครับ คนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนได้ต้องให้เขาเปลี่ยนเอง บังคับเขาไม่ได้นะครับ let them จำได้ไหมต้องปล่อยเขา แต่เรากระตุ้นได้ เราพยายามหาวิธีได้ บอกคุยให้ข้อมูลได้ได้หมด แต่สุดท้ายจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขาอยากเปลี่ยน ข้อ 16 ครับ เราจะเข้าหาสิ่งที่เรารู้สึกดี งั้นอันนี้พูดต่อนะคุณพ่อคุณแม่นะครับอยากให้ลูกเชื่อฟัง คุณต้องทำให้เขารู้สึกดีเวลาเขาอยู่กับคุณนะครับ บ่นตลอดไม่ work ครับพูดแบบในฐานะเคยเป็นคุณพ่อคุณแม่ด้วย1คนนะครับบ่นตลอดไม่ work ผมรู้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนบ่นทุกคนเนี่ยอยากให้ลูกได้ดีอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ เรามีความรักลูกไงแต่มันไม่ work นะครับ เราต้องทำให้เขารู้สึกดีเวลาเขาคุยกับเราสอนได้ดูจังหวะนะครับ ข้อถัดไปครับ ข้อที่ 17 คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเรา คือข้อยกเว้น เฮ้ยอันเนี้ยมันใช้ได้คนอื่นยกเว้นเรา คนอื่นเนี่ยสูบบุหรี่แล้วติดเราไม่ติดหรอก ไม่คุณไม่ใช่ข้อยกเว้นนะคุณคือคนทั่วไปเอาจริงส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้น เฮ้ยข้อที่เขาบอกว่าลงทุนต้องศึกษาถึงจะรวยเราไม่ศึกษาเราก็รวยได้เราคือข้อยกเว้นไม่ใช่ครับ18ครับ เราจะสามารถเยียวยาตัวเองได้ถ้าเราเต็มใจทำสิ่งที่ยาก เอาเมื่อกี้พูดถึงบุหรี่ติดบุหรี่เนี่ย คุณอยากเยียวยาตัวเองไหมก็คือเลิกบุหรี่ได้ใช่ไหม คุณว่าเลิกบุหรี่ง่ายไหม ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำเต็มใจทำในสิ่งที่ยากเอาไม่ต้องบุหรี่ก็ได้ ลดน้ำหนักเนี่ย คุณว่าลดน้ำหนักง่ายไหม ไม่ครับถ้าง่ายมันลดไปแล้ว แต่คุณอยากลดน้ำหนักเพราะคุณอยากสุขภาพดีขึ้นใช่ไหม เพราะนั้นคุณต้องเต็มใจทำสิ่งที่ยากเช่นคุณต้องยอมหิวบ้าง คุณต้องยอมอดสิ่งที่คุณอยากกินบ้าง 19 นะครับสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ที่จะทำให้การเยียวยาเกิดขึ้นง่าย เมื่อกี้พูดถึงลดน้ำหนัก คุณต้องสร้างสิ่งแวดล้อมไงครับ เอาผักผลไม้อยู่ในตู้เย็นครับแล้วเอาจังฟู้ดออกไปนอกบ้าน ง่ายๆเลย น้ำอัดลมอย่าไปซื้อมา อย่างนี้คือสิ่งแวดล้อมที่ดีถ้าขืนคุณบอกว่าอยากลดน้ำหนักแล้วน้ำอัดลมเต็มตู้เย็น จังฟู้ดเต็มห้องนั่งเล่น ไม่เหลือ สิ่งแวดล้อมแบบนี้เดี๋ยวคุณอดได้สักพักหนึ่งคุณก็ตะบะแตกกินแหลก 20 ครับทุกตอนจบคือการเริ่มต้นที่สวยงามเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจบเรื่องไหนอยู่เนี่ยให้กำลังใจตัวเองนะยกตัวอย่างโดนให้ออกจากงาน นี่คือจบ แต่มันคือการเริ่มต้นของงานใหม่ครับ ให้มองว่านั่นคือการเริ่มต้นที่สวยงาม แล้วเชื่อไหมหลายๆ ครั้งเนี่ย มันจะพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะ21นะเราคือรักแท้ของชีวิตเราเองครับ เพราะฉะนั้นรักตัวเองเยอะๆนะครับเราคือรักแท้ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราแล้วล่ะ ครับ โอเคก็เป็น21ข้อจากหนังสือเล่มนี้เนาะหลักการของการปล่อยวางปล่อยเขา let them แล้วก็ มากลับมาโฟกัสสิ่งที่เรา control ได้เราปล่อยเขาในสิ่งที่เรา control ไม่ได้แล้วก็ปล่อยฉัน หรือให้ฉันในสิ่งที่เรา control ได้หรือควบคุมได้ The Let Them Theory เขียนโดยคุณเมล โรบินส์นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.